วันนี้เรามาขุดมันเลือดนก หัวใหญ่มาก ลูกค้าสั่งเข้ามา อยากเอาไปทำของหวาน ลูกค้าสั่งมาหนึ่งร้อยบาท เราจะขุดหัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ นี่คือมันเลือดนก หรือมันตีนช้างเนาะ มันแหล่บ้านเฮาเอิ้นมันแหล่ หัวใหญ่คักเด้ หัวใหญ่มาหือมาอลังการมาก ปลูกปีกายนี่ ตัดเป็นชิ้นมาปลูกรอบๆต้นไม้ รอบๆต้นไม้เราเคี้ยถวันเขาขึ้น อันนี้ก็แมนเด้เนี่ย ปลูกอ้อมเลย ดินแห้งขึ้นเสียหัวใหญ่ เบิ่งหัวนั่นพุ่นล่ะ บูกู้ขึ้นมาพุ่น หัวบักใหญ่เลยเด้ หัวละหลายกิโลมาก เรามาดูกัน ขุดไปให้ลูกค้า เดี๋ยวยางไปทางพุ่นก่อน มันอาจจะติดหากไม้ก็ได้ บางครั้งมันก็ติดหากไม้ลงหัวบ่ได้ ติดหากไม้ลงหัวบ่ได้ก็ดันขึ้นมาทั้งเทิง เราขุดเอาหัวไปแล้วอย่างนี้เราก็จะตัด ตัดไว้เป็นบางส่วน ตัดไว้เป็นบางส่วน ปีหน้าเขาก็ขึ้นอีก ขึ้นที่เดิมทุกปีให้เราขุดกินนะคะ วิธีปลูกมันง่ายมาก ตัดเงาเขาไว้ <coughs> ปลูกตรงไหนเขาก็ฝังไว้ตรงนั้นทุกปีเราเขาขุดขึ้นมาสิ ฝังไว้ปีหน้าก็ขึ้นตรงที่เก่านี่แหละ <coughs> เฮ็ดอ้อมต้นเลยนะจ้ะ ปลูกอ้อมต้นเลย <coughs> สะออนหัวมัน หัวมันแหล่หัวมันเลียนนก <coughs> ขุดมันเมียไอ้คอกคอก มารอลุ้นกันนะคะ วันนี้จะหัวใหญ่แค่ไหน ปลูกปีกายนี่ตัดเป็นชิ้นมาปลูกจ้าผ้าเป็นชิ้นเป็นชิ้นมาปลูกอ้อม เขามีหมอง เคี้ยเถาวัลย์ไต่ขึ้น เขาก็จะต้นใหญ่ ปลูกใส่เงาไม้เลย อ้อมทุกทิศเลย เพราะว่าโคกหนองนาเขาปลูกป่าอยู่แล้ว ปลูกไม้อยู่แล้ว เขาก็ต้องปลูกอ้อมเงาไม้ มีของกินไว้ใต้ต้นไม้ หัวใหญ่เบ้อเร่อเลยแหละ
ขี้เข็บ
ขี้เข็บ ของแท้
ย่านขี้เข็บ
มันสิหักเด้ เอาขุดทั้งนี้ขึ้นก่อน ดินหลมๆล้วนๆขี้เข็บมักอยู่ เฮาขุดมันเนี่ย มีประสบการณ์ปีกายนี่พอหลายแต่แม่ใหญ่ๆ ขี้เข็บชอบอยู่ดินมันหลมๆ ตะขาบจะมาอยู่กับหัวมันของเรานะคะ เขาต้องคอยระวังเด้ คอยระวังนั่น ตะขาบนั่นเห็นแล้วลูกน้อยมัน ขี้เข็บน้อยไต่ละ หุ่นไต่ขึ้นไปทั้ง โอ้ยหยิบไว้เนี่ยเปียงหัวยังหัวหลอกวะ ขาวๆเนี่ย อืม พอปลูกอีหลอกอ้อมต้นคือกัน ไม่พอ เรามาลุ้นว่าจะหัวใหญ่แค่ไหน มันเลี่ยนนก บางพื้นที่ก็จะมันหัวสร้าง เพราะมันหัวใหญ่เนาะ มันเขากำ มันแหล่บ้านเขาเอิ้นมันเขากำ มันแหล่ หัวใหญ่ บ่อดของอยู่ของกินดอกปลูกไว้น้ำเหงาใหม่เลยเฮ็ดโคกหนองนาเนี่ย ปลูกง่ายบ่ได้เลี้ยงมากบ่ต้องการปุ๋ยบ่ต้องการหยังใบไม้หล่นลงมาเป็นปุ๋ยธรรมชาติ เขาอยู่ได้แบบธรรมชาติ บ่หาแต่มันได้ดูแลเอาหญ้าใส่ปุ๋ยอิหยังมากมาย ปลูกง่ายมาก ปลูกง่ายขยายพันธุ์ก็เร็ว ตัดเงาปลูกไว้ตัดเป็นชิ้นๆเผื่อมันคายอยู่ข้างล่างพี่ อืมมันคายอยู่หม่องพี่ละขวดดินหม่องพี่ละ ยังล่ะ เล็กๆ แหล่ปึ๊ดเลยค่ะมันแหล่เอาไปบวชเป็นของหวานเอาไปหนึ่งกินเอาไปทอดเอาไปฉาบ ทำได้หลายเมนูนะคะ ทำได้หลายเมนู เรามาลุ้นกันว่าจะหัวใหญ่แค่ไหน ถ้างัดต้องงัดทั้งนี้เพราะว่ามันค้าหัวอยู่ทั้งนี้ เสียมเสาะเข้าไปเรางัด ทั้งขุดทั้งต้องระวังอ่ะหากไม่ ต้องระวังตะขาบพร้อมมันค้าหากไม่
มันคาอยู่พี่
เออค้าก็งัดลองเบิ้งหาขุดอ้อมลองเบิ้ง รอลุ้นว่าจะหัวเท่าไหร่ ได้กี่โล ไงไว้ปลูกปีเดียว ตัดเป็นชิ้นๆมาฝังเลย ขอให้มีหม่องขึ้นเท้าเคี้ยขึ้นไปมันก็จะใหญ่ เท้าเคี้ยขึ้นไปทั้งต้นไม้ ไปหาแดดสังเคราะห์แสง ข้างล่างก็จะลงหัว รอบต้นไม้นี่มันซี่หาหัวพอดี ปลูกอ้อมเลยเด้ อ้อมแต่ละโคนต้นไม้เราจะปลูกรอบ รอบรอบของโคนต้นไม้ ไก่ออกแล้ว ค้าหักไหมคิดว่า เสียงหักไหม
ขาเพีย มันสิมองหยังสิหักจั่งใดก็หัก
งัดขึ้นรถ หักขาแต่มันเกิดกับนี่เลย อันใดหักขากับจงไว้นั่นละจงไว้มันเกิดไหม
โอ้
นั่นละ ออกมาแล้วแอนแอนแอน สับต้นออก อันไหนค้าเขาก็ปลูกไว้ค้านี่ละ
นี่นี่ติ
เออถมไว้แล้วมันจะเกิดไหมเลย มันจะแตกไหมเอามันออกแล้วเขาก็เคลียร์ถมไหมเอามันออกไกลๆ ว่าได้เอาบักจกมาเคลียร์ดินเนาะ ออกมาแล้วนี่คือมันข้าวก่ำมันเลือดนกนะคะ ขุดไปส่งลูกค้าลูกค้าสั่ง สวยงามมาก ประมาณสี่โลห้าโลได้เนาะ ประมาณนี้จ้ะแต่ว่าหัวฟังนั่นสิใหญ่ก็ฟังนี่อยู่ เราปลูกไว้เยอะอยู่เราปลูกทุกที่ เอาเสียมหน่อยจังมาขวด อันใดขวดง่ายก็กัน มันเลือดนก วิธีปลูกก็คือจงเหลือไว้อย่างสี่ละ เราไม่ต้องเอาไปหมด ทิ้งไว้เป็นบางส่วนแล้วเราก็เอาดินกบ ดินกบไว้เลยฤดูฝนเขาจะขึ้นมาแทงหน่อขึ้นมา เป็นหัวให้เราอีกนะคะทุกปีเราก็จะทำอย่างนี้ เราก็จะได้กินที่เดิมอย่างนี้ทุกปี นี่คือวิธีปลูก ปลูกมันโบราณหรือมันธรรมชาติมันโบราณเนาะเรียกมันโบราณมันธรรมชาติ ขยายพันธุ์ได้ง่ายปลูกง่าย ทำได้หลายเมนูทานอร่อย